ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะต่อเนื่อง 3 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรก ภายใต้การคุมทีมของเฮดโค้ชรูเบนอโมริม หลังจากบุกไปโดนเบรนท์ฟอร์ดถล่มมา 3-1 จากการเปิดบ้านชนะแมวดำซันเดอร์แลนด์ไปได้ 2-0 โดยเป็นการเก็บคลีนชีทและเป็นการลงตัวจริงครั้งแรกของผู้รักษาประตูซินเนอร์ลัมเมนในประตูดาวรุ่งชาวเบลเยียม ซึ่งซื้อเข้ามาใหม่ในช่วงเดือนสิงหาคม 2025 จากรอยัลอันทเวิร์ปลีกเบลเยียม ด้วยค่าตัวประมาณ 18.1 ล้านปอนด์เซ็นสัญญายาว 5 ปี ถือเป็นการลองเกมนัดแรกโดยรูเบนอโมริมได้ส่งลงเพื่อเรียกความมั่นใจ จากการเล่นในบ้านและโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจกล้าเล่นออกมาตัดบอลและเปิดบอลได้ดี ทีมเยือนซันเดอร์แลนด์เป็นทีมน้องใหม่ที่ทำผลงานได้ดีและทำคะแนนขึ้นไปอยู่บนหัวตารางพรีเมียร์ลีก แต่มานัดนี้เป็นฝั่งเจ้าบ้านแมนยูออกนำก่อนอย่างรวดเร็วนาทีที่ 8 จากเมสันเมาท์และเบนจามินเชสโกนาทีที่ 31 ผิดจากฝั่งทีมเยือนซันเดอร์แลนด์ซึ่งมาเล่นเกมรับและเล่นได้ผิดฟอร์มทำให้พ่ายแพ้ไป โดยเกมถัดไปแมนยูต้องทำศึกบิ๊กแมตช์ใหญ่แดงเดือดกับลิเวอร์พูลโดยการไปเยือน แต่ฟอร์มของลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก โดยแพ้ติดต่อมา 3 นัดติดจากทุกรายการ เป็นทีมเจ้าบ้านที่ครองเกมและบุกมากกว่าแต่แมนยูก็ใช้ลูกเปิดบอลจากซินเนอร์ลัมเมนเก็บบอล2ทำจังหวะสวนกลับลิเวอร์พูลได้ประตูนำไปก่อนอย่างรวดเร็วจากไบรอันเอมเบอร์โมในนาทีที่ 2 แต่ก็เป็นจังหวะปะทะกันระหว่าง 2 ผู้เล่นลิเวอร์พูลเวอร์จิลฟานไดกับแม็กอลิสเตอร์แต่ผู้ตัดสินก็ไม่ได้เป่าหยุดเกมให้ลิเวอร์พูลพยายามทำเกมรุกโดยอาร์เนอร์สล็อตส่งผู้เล่นตัวรุกลงมาเพิ่มและได้ประตูตีเสมอจากกัวดี้คักโปทำให้ลิเวอร์พูลไล่มาเป็น1-1 จากนั้นไม่นานแมนยูได้ประตูขึ้นนำจากลูกโหม่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์แมนยูขึ้นนำอีกครั้ง1-2 ลิเวอร์พูลพยายามทำประตูตีเสมอแต่แมนยูก็ลงไปเล่นเกมรับและสวนกลับด้วยบอลไดเรกทำให้จบเกมลิเวอร์พูลพ่ายคารังให้แก่แมนยูไป1-2 นับเป็นการพ่ายแพ้ติดต่อกัน 4 เกมติดจากทุกรายการ ส่วนแมนยูเก็บชัยชนะเป็นเกมที่ 2 ครั้งแรกภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริม โดยชัยชนะนัดที่ 3 แมนยูเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของไบรตันโดยสถิติ 5 นัดหลังสุดแมนยูแพ้ไปถึง 4 เกมและ 2 ครั้งหลังแพ้คารังโอลด์แทฟฟอร์ดไบรตันถือเป็นของแสลงของแมนยูเกมค่อนข้างจะสูสีโดยเป็นแมนยูที่ใช้จังหวะบอลไดเรกกดดันไบรตันทำประตูขึ้นนำไปก่อน3-0 จากมาเตอุสคุนย่าในนาทีที่ 24 ซึ่งถือเป็นประตูแรกของเขาในสีเสื้อของแมนยู คาเซมิโร่นาทีที่ 34 และไบรอันเอมเบอร์โมนาทีที่ 61 ไบรตันอยู่เฉยไม่ได้ เปลี่ยนตัวสำรองและไล่ตามมาจากลูกฟรีคิกของแดนนี่เวลเบกในนาทีที่ 74 อดีตผู้เล่นของแมนยูที่ชอบยิงแมนยูเป็นประจำ และลูกโหม่งของชาราลัมโปสกอสโตลาสในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้ไบรตันไล่ตามมา3-2 เกมทำท่าจะจบลงด้วยสกอร์นี้แต่แมนยูก็ได้ประตูปิดกล่องในช่วงทดเวลาเช่นกันจากไบรอันเอมเบอร์โมนับเป็นประตูที่ 2 ของเขาในเกมนี้ทำให้แมนยูเก็บชัยชนะ 3 เกมติดรั้งอันดับ 6 ของตาราง แมนยูเริ่มกลับเล่นกันได้ดีขึ้น ผู้เล่นเริ่มเข้าใจแท็กติกของรูเบนอโมริม ตัวรุกเริ่มทำประตูได้เกมรับ เริ่มเสียบอลน้อยลง ช่วยกันเล่นมากขึ้นมีการช่วยกันเพรส และสลับหมุนเวียนตำแหน่งในพื้นที่กันในช่วงหลุดตำแหน่ง ซินเนอร์ลัมเมนในประตูใหม่ก็ทำผลงานได้ดี